682
เรียบร้อย ครับไปดูได้เลยภาพสวยๆอย่างนี้นะฮะบรรยากาศแบบนี้นะฮะ
ฟังให้ดีนะ number นะฟังให้ดีตั้งใจฟังนะครับจักรยานนะ
ล้วงนี่เสียแก๊สถนัดล้วงลึก
เอาเนื้อต้องล้วงให้ลึกเดี๋ยวผมบางคนก็มาแบบเพียบ ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วนะ
ได้แล้วนะฮะหมายเลขนะฮะ
ตั้งใจฟังนะ
หมายเลข025 025นะ คุณแม่มาหาในห้างด้วยครับ
มาลูกตรวจสอบเรียบร้อยนะครับ ยืนยิ้มลูกยืนยิ้ม
ยิ้มให้กล้องเลยลูก
เราได้จักรยานต้องดีใจดิลูก
จักรยานของเราแล้ว
9 4
694จักรยานคันใหญ่มาแล้ว
โอ้ยอันนั้นเขาบอกว่า
คันเล็กคันเล็กดีกว่า
เขาบอกคันลูกเล็กขอเปลี่ยนเป็นคันเล็กได้ไหม
ถามก่อน
ถามก่อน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 
ต้องถามก่อน
เดี๋ยวเผื่อแม่เขาอยากขี่
คุณแม่คุณแม่เดี๋ยวได้คันเล็กคันใหญ่
แล้วแต่คุณแม่นะ คุณแม่อยากได้คันเล็กไหน คันใหญ่คันใหญ่
แสดงว่าแม่ขี่เองแล้ว
มันอะไรลูกซ้อมได้
โอเค
694 694
โอเคหางบัตร
พัดลม สองเครื่องใช่ไหม
ครับผม
และเสี่ยอาร์มยังจะแจกไข่ตัวเอง
ไข่อะไร
ไข่ไก่
ไก่บอกไข่ไก่จากฟาร์มเขา
เจ้าของฟาร์มไก่ไข่วันละล้านฟอง
โอ้โหทำได้ยังไง
และจะแจกไข่นะครับใครต้องการที่จะรับไข่กติกาเหมือนเมื่อกี้นะครับ
เหมือนอะไร
ไปรับบัตรเลย
ไปเอาบัตรตอนนี้
ไปเอาบัตรเลย
แต่แล้ว
หูฟังด้วยนะ
หูฟังด้วย
เผื่อได้พัดลมสองเครื่องนี้
หูฟังนำบัตรด้วย
ตายเจ้าหน้าที่ก็เตรียมพร้อมอยู่แล้วไปเอาเลย ไข่เอากลับไปกิน
ระวังรถนะระวังรถนะ
โอ้โหเฮ้ย
ระวังรถ
ดู
โอ้มาเดียวกับกองทัพเลย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพัดลมไม่เอาแล้วนะเฮ้ย
โอ้โหนี่นะ
ไอ้นั่นวิ่งไปเหมือนไม่เอาพัดลมแล้ว
ประกาศเลย
พัดลมหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้อยากได้ไง
เราจะอันนี้ก็จะเอื้ออำนวยความสะดวกช้าๆนิดนึง
ไข่เสียอาร์มี่ความรวยคิดเป็นวินาทีนะครับผม
ถูกต้อง
ผมจะบอกให้นะฮะ
ต่อนะ
คือเสี่ยอาร์มนอกจากแจกไข่เสร็จแล้วจะแจกพวกเราคนละพัน
ใครเขาบอกมึงใครบอกมึง
มึงปรึกษาเสียยัง เขายังไม่ได้พูดอะไรเลยแต่มึงพูดก็ดีนะ
มันก็ดีนะ
เอาตอนนี้เราจะแจกพัดลม
พัดลมนะครับหมายเลข335ครับ
อันนี้เราจะเน้นไปเรื่อยๆก่อน
ตั้งใจฟัง
3มาแล้ว
ง่ายๆคือเราจะหาเจ้าของจนเจอ
คนที่อยู่อ่ะเขาได้แน่นอน
ได้แน่ๆได้แน่
แต่คนส่งแล้วกลับบ้านไปก็คือนั่นน่ะจบ
ก็ได้พระอาทิตย์
อีกหนึ่งเครื่องอันนี้เดี๋ยวรอให้เขาขึ้นมาก่อนอันนี้เราไม่รีบแล้วรอคนลงทะเบียนด้วย มา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาส่งมาได้
ฮาตาริ
เสียเป็นไงฮะรู้สึกไงว่าวันนี้เอาไข่มาช่วยเด็ก
เดี๋ยวเราถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน มาจากนู่นเลย
ๆพูดถึงว่าปีนี้ก็คือมีแจกอะไรอย่างนี้ดีนะเพราะปีก่อนไม่มีไงไข่อะปีนี้มีไข่
รังสรรค์ผลงานโดยกะฉ่อนดอทคอม